มีอะไรสงสัยไหม Do you any question?
Uh, at the moment, I try to stay awake, open, recognize uh, samskaras and not attach, not uh, feel, not feel aversion about that. So I just try to keep going, and that's it.
บอกว่าก็คือพยายามจะตื่นแล้วก็รับรู้สิ่งต่างๆค่ะแล้วก็แล้วก็ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆค่ะ
อันนี้ยังไม่ตื่นรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันหลงเข้าไปเข้าไปหมกมุ่นอยู่ข้างในถ้าหมกมุ่นอยู่ข้างในเท่ากับไม่เป็นปัจจุบันธรรมเพราะปัจจุบันธรรมจะต้องไม่ไม่หลงหมกมุ่นข้างในไม่หลงออกนอกแสดงว่าเขายังมีเรื่องที่ต้องการจะทำความเข้าใจต้องการจะเคลียร์ให้ชัดเจนอ่าไอ้ก็ถามให้สิ้นสงสัยเลยมีอะไรเนื่องจากระยะเวลาอันสั้นเขาคงจะมีความรีบเร่งที่จะเก็บความรู้ความเข้าใจให้เร็วที่สุดมันเลยเข้าไปเหมือนเหมือนกับจะอยู่กับรู้ความรู้สึกตัวแต่มันเข้าไปหมกมุ่นเขาสงสัยอะไรถามหมดใจเลย
Yes, so I have a question. What would be your opinion about painful feelings in the body and uh, painful emotions? Because when I feel painful feeling in body, painful emotions, I try to be aware of it, but it's like few moments and I wanna get out of it. Again, I come back, just accept it, let it Let it be, and after a few moments, again, the aversion or desire to change something rise up in my mind. So I would like to ask, what would be the best ways to accept painful body feelings and pain, painful emotions?
อ่าเขาว่ายังไง
ค่ะเขาบอกว่าจะถามเรื่องเกี่ยวกับความเจ็บปวดร่างกายทั้งทางร่างกายแล้วก็ทางจิตใจอะค่ะคือเขาก็แบบเห็นมันเกิดขึ้นมาบางทีมันก็หายไปบางทีเห็นมันเกิดขึ้นมาใหม่ก็มีความต้องการที่จะแบบยอมรับมันหรือว่าถาม Luangta ว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะยอมรับอาการทางเจ็บปวดทางกายแล้วก็ใจอย่างเงี้ยคือวิธีไหนคะ
ก็คือไม่ไม่มีตัวไม่มีตัวตนไปเสวยไม่มีตัวตนต้องไปยอมรับมันยอมรับโดยธรรมชาติของใจที่บริสุทธิ์เพียวไมความไม่มีตัวตนเนี่ยเท่ากับยอมรับทุกสถานการณ์เพราะว่าสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งมวลเนี่ยไม่มีไม่มีตัวตนไม่มีตัวเราของเราคือธรรมทั้งมวลรวมทั้งสังขารและธรรมไม่เกิดไม่ดับไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราอันนั้นเนี่ยคือธรรมอันนั้นเนี่ยคือธรรมชาติที่ยอมรับตามความเป็นจริง คือเพียวหมายนี่เองอ่ะ ถ้าเป็นเพียวหมายแล้วจะยอมรับได้หมดเอง โอเค
So the best way when a painful body feeling arises and is to reflect that it's just a feeling, no ownership to that feeling, and just try to feel open and awake. And when after a few moments again aversion or desire rise up in the mind, and again just release and stay open. And this is the best way to deal with this.
ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดความเจ็บปวดทางร่างกายที่เกิดขึ้นมาหรือว่าความรู้สึกเจ็บปวดทางใจที่เกิดขึ้นมาก็แค่เหมือนรับรู้เขาใช้คำว่า open นะคะก็คือน่าจะเหมือนเปิดรับเปิดรับรู้แล้วก็ไม่ใช่มีตัวตนเข้าไปรับหรือว่ามีเป็นความเป็นเจ้าของของสิ่งที่เกิดขึ้นอันนั้นค่ะ
คือถ้าถ้ามีอาการปวดทางกายอ่ะ มันก็ต้องรับรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วไม่ไม่หลบไม่หลีกไม่หนี ไม่เข้าไปต่อสู้กับอาการนั้น ก็รับรู้ตามปกติถ้าทนไม่ไหวก็กินยาแค่นั้นแหละ กินยาแก้ปวด แต่ทางใจอ่ะ ความปวดใจไม่มีเพราะใจไม่มีตัวตน ปวดใจไม่มีเพราะใจไม่มีตัวตนใจเพียวไม้ ไม่มีตัวตนนั้นความปวดทางปวดใจไม่มี มีแต่ปวดกาย ไอ้ที่ปวดใจเนี่ยมันคือหลงหลง หลงเอาสังขารไปยึดสังขาร โอเค
เอ่อจากจากที่ปฏิบัติมา Luangta มีคำแนะนำไหมคะสำหรับ
ก็นี่แนะนำไปเหมือนฝรั่งนี่เลยแนะนำเมื่อกี้เนี่ยที่เราแนะนำเราเราจมแช่ไปซึมเศร้า มันต้องตื่นรู้ตื่นรู้ในปัจจุบันไม่เข้าไปจมเลย
ไม่จม
ก็เป็นสภาวะปัจจุบันเนี่ยมันก็จะไม่จมไม่แช่ไปติดไม่ติดอะไรเลย รู้สึกตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันเนี่ยสัมปชัญญะมีสัมปชัญญะมีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันเนี่ย
ตลอด
ก็เป็นอย่างเงี้ยอย่างที่เป็นเนี่ย บอกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมยังไงก็มันก็ที่เป็นเนี่ย เมื่อกี้จมแช่หน้าเก้าอี้เนี่ยจมแช่มากจมจมหนักเลย
Luangta คะเมื่อกี้ที่คุณเขาถามอะคะที่ Luangta บอกว่าปวดใจอะใจไม่มีหรอก คิดยังไงให้ว่าใจมันไม่มีอะคะมัน นิดนึงได้ไหม
เราไม่ต้องคิดยังไงก็คือธรรมชาติมันไม่มีอยู่แล้วต้องไปคิดยังไง ต้องไปคิดยังไงว่าใจไม่มี ก็มันไม่มีใจอยู่แล้วไม่มีตัวใจอยู่แล้ว มีแต่อาการของขันธ์ห้าที่ต้องดับไป แต่ตัวใจไม่มีแล้วต้องไปคิดยังไงก็ไม่มีสพเพธรรมานัตตาตัวใจไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีอะไรเป็นของของเราไม่มีตัวตน ไม่มีรูปลักษณ์ ปวดใจไม่ได้ ไอ้ที่มันหลงนั่นแหละคือมันคิดคิดปรุงแต่งหลงสังขารไปคิดไปต่างๆนานาจะเป็นทุกข์อะ หลงในความคิด ตอนหลับไปไม่รู้เรื่องเลย พอตื่นมาปุ๊บก็คิดอีกแล้ว ใจแต่แท้คิดไม่ได้ ปวดใจก็ไม่ได้เพราะใจไม่มีตัวตน ไอ้ที่ปวดใจอยู่ทุกวัน ไม่ใช่ใจ อันนั้นก็คือหลงไปตามความคิด
อ๋ออ๋อค่ะกราบนมัสการ Luangta คุณแม่ชีแล้วก็เพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ก็ วันนี้ มากราบ Luangta แล้วก็ ขอความเมตตาทุกท่านด้วยค่ะ
ก็เป็นไงล่ะนี่เราสงสัย
เมื่อวันอังคารนะคะก็พาสามีไปเช็ค มะเร็งอะนะคะที่ปอดก็ปรากฏว่าคือจริงๆอะตอนนี้เขาสุขภาพโอเคเพราะว่าหยุดคีโมมาได้ประมาณเดือนกว่าแล้วอะค่ะแต่ว่าผลเอ็กซเรย์เนี่ย ไอเซลล์มันโตขึ้นหมอก็จะต้องให้คีโมแต่ว่าเขาอะยังมีเม็ดเลือดขาวไม่พอค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าให้รอออกพรรษา ก็ ก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้สึกอะไรไม่ไม่ได้แบบว่ารู้สึกอะไรเลยก็โอเคยอมรับว่าอ๋อมันโตขึ้นเดี๋ยวค่อยมาให้คีโมแต่พอกลับมาที่วัดพอคนมาถามอะค่ะว่า เป็นยังไงบ้างตอนนั้นมันรู้สึก มันรู้สึกมันแบบวุบไปอะค่ะตอนตอนที่บอกเขาอะค่ะรู้เลยว่าเฮ้ยมันเศร้าอะค่ะ มันแบบมันเศร้าแล้วแต่ว่าก็ มันมันก็ไม่ได้เศร้าติดอะค่ะมันก็ไม่บอกว่า ไม่รู้ไปทำมันหรือเปล่าว่าเอาตัวไปช่วยมันหรือเปล่าแต่คิดว่าน้อยลงกว่าแต่เดิมแล้วค่ะเดิมเนี่ยจะรู้เลยว่าไปบีบ ไปบังคับมันว่า เออแกแบบไปพยายามทำอะไรกับมันนะคะแต่แต่แต่เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยก็รู้รู้สึกว่าเฮ้ย มันมันมันรู้มันรู้ว่ามันดาวลงไปเลยแล้วก็มันก็วึบขึ้นมาแล้วมันก็ทำอะไรต่อได้อะค่ะ ก็ก็ตอนนี้ก็เลยปฏิบัติตามที่ Luangta บอกอะค่ะว่าให้ให้มี present moment นะคะให้ตื่นรู้แล้วก็ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดอะค่ะ ก็พยายาม
มันเนี่ยไม่เป็นปัจจุบันจริงคือมันมีตัวตนไปหลบอยู่ มันปวดใจไม่ได้เมื่อกี้ที่ตอบนี่ไป ใจมันปวดใจไม่ได้มันมีเวทนาใจอะ ใจไม่มีเวทนา มันปวดใจไม่ได้ทุกข์ใจไม่ได้ ไอ้เนี่ยมันคือที่เราทุกข์ก็เพราะว่าเราอะยึดเป็นตัวเป็นตนเนี่ยแล้วเอาตัวเราไปหลบ หลบเข้าไปในห้อง แล้วไม่กล้าสู้ความจริง เราอยู่แบบไม่กล้าสู้ความจริง เราต้องพิจารณาความจริงไปเลย ถ้าเขาจะตายมันก็ต้องตายถ้าเขาไม่ตายมันก็ไม่ตาย เราเหมือนกันถ้าเราจะตายก็ต้องตายไม่ไม่ตายก็ไม่ตาย มันไม่ใช่ว่า เราจะตายเพราะว่าเขาอยากให้ตายหรือไม่อยากให้ตาย เราเหมือนกันต่อให้เราไม่อยากตายเราก็ต้องตาย อืมแต่ถ้าเรายังไม่ถึงเวลาจะตายมันก็ไม่ตายถ้าเราไม่ฆ่าตัวตายก็ไม่ตาย มันมันไม่ใช่ว่าเป็นไปตามความอยากไม่อยากของเรานอกจากเราไปฆ่าตัวตาย อืมเราต้องพิจารณาความจริงว่าทุกคนเกิดมาไม่ตายช้าก็ต้องตายเร็วมันเดี๋ยวก็ต้องตายแง่ๆแต่ถ้าเขาไม่ตายก็เป็นเรื่องเพราะว่าเหตุปัจจัยเขายังไม่ถึงมันยังรักษาได้ก็ไม่ตาย เออถ้ามันรักษาไม่ได้มันก็ต้องตายทุกคน
ค่ะ
ก็พิจารณาความจริงแทนที่จะไปหลบหลบความจริงไม่กล้ารับความจริงไม่กล้าพิจารณาแล้วหลบเข้าไปในห้องว่างของใจอันนี้เราจะปวดใจและทุกข์ใจตลอดมันไม่ใจไม่มีหรอกแต่เราสร้างมัน สร้างมันหนีมันจะเป็นความทุกข์หนีความจริง เราจะสร้างมันแล้วหนีความจริงนี้ไปนานเท่าไหร่อะ เพราะว่าคนที่เรารักมีมากมายในโลกนี้รักผัวรักลูกรักรักพ่อแม่รักพี่น้องรักญาติอะไรอีกรักหมารักแมว เยอะแยะหมดอะมีคนคนก็ไปรักนู่นรักนี่ทั้งหมดอะ แล้วสุดท้ายก็ทุกข์ตายอะเวลาเขารักเรารักอะไรจริงพอสิ่งนั้นเขาแก่เขาเจ็บเขาตายเขา จะเป็นอะไรไปเราก็ทุกข์ตายเลย มันต้องยอมรับความจริงพิจารณาความจริง ว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ เราจะยึดได้หรอก มัน เกิดมาแล้วต้องเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากไม่มีอะไรสมหวังร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรได้อย่างใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ความพลัดพรากจากคนที่รักสิ่งที่รักเป็นทุกข์ในโลกถ้ายึดว่าอย่างเงี้ย เรายังไม่ค่อยอยู่กับความจริง เราหลบความจริงไว้ไม่อยากคิดถึงความจริงที่เกิดขึ้น แล้วเราก็อยู่กับความกลัว เราหลบเข้าไปในห้องของใจแต่จริงๆเราอยู่ในความกลัวกลัวว่าสามีจะตายเป็นมะเร็งตายแต่ก็ไม่ตายมันก็ไม่ตาย เราแช่งเขาให้ตายเลยตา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 ยมันยังไม่ตายตอนนี้ก็ไม่ตาย เนี่ยโอ้ยไม่ใช่ตายเพราะเราอยากเขาตายหรือกลัวเขาจะตายหรอกถ้าเขาจะตายมันก็ต้องตาย ความคิดมันหลอกเราอย่างเงี้ยเราจะจมอยู่ในความทุกข์เพราะความคิดเราที่มันหลอกตัวเราเราไม่กล้ารับไม่กล้ากับความจริง ไม่กล้าเผชิญความจริง พิจารณาความจริงเขาใครเราเกิดมาแล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่พลัดพรากมีเหรอ พระพุทธเจ้ายังไม่รอดเลย ไม่ใช่ว่าอยู่กับความกลัวแบบนี้แล้วไม่กล้าคิดไม่กล้าคิดถึงแต่ความจริงเราไปอยู่ใน safety zone เนี่ยแล้วแอบคิดแอบคิดถึงจะเป็นความกลัวความทุกข์อยู่ในนั้นนะจะบอกให้
กราบขอบพระคุณค่ะ